เก้ามม ยิงอีกห้านัดเข้าที่หัวสองนัด
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หลังหนึ่งนัดต้นสองนัด ตายคาที่นะครับ
A
หลังเกิดเหตุครับตำรวจได้
O of a Bit
จับกุมตัวโพธรเจ้าของบ้านพร้อมกับลูกน้องรวมสิบคน
วันนี้จะมาระบุคอมแบบ
ก่อนจะนำมาแยกสอบปากคำที่สภ.เมืองปราจีนบุรี
สี่ต่อสาม แบบสี่ต่อสาม
ท่ามกลางข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ทั้งที่โพธรกับสจโต้
กัน ไปดู
เป็นพ่อบุญธรรมลูกบุญธรรมกัน นี่นะฮะตามหน้าจอ
ไปที่การตั้งค่าไปกัน
และที่เหลือเนี่ยก็เป็นลูกน้องของโพธร
ไปที่ระบบ
คือก่อนเกิดเหตุพบว่าสจโต้งเนี่ยเข้าไปพูดคุยในบ้านของโพธรและมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
เลื่อนไปล่างสุดเลย
เกี่ยวกับการส่งคนลงสมัครนายกอบจปราจีนบุรีเพราะว่าโพธรเนี่ยกำลังจะครบวาระกลางเดือนธันวาคมและจะมีการเลือกตั้งใหม่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
เกี่ยวกับ
ฝั่งของสจโต้งต้องการผลักดันภรรยาตัวเองคือสจจอยลงสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ ส่วนฝั่งโพธรก็มีคนของตัวเองที่ต้องการส่งลงสมัครบางท่านบอกอาจจะส่งตัวเองด้วยซ้ำไป
ปึ๊บ
สุดท้ายเนี่ยบานปลายถึงขนาดว่ามีบางช่วงบางตอนในคลิปเสียงที่หลุดออกมา
นี่ คอมเครื่องนี้
ว่าสจโต้งขู่
ชื่อ
ถ้าโพเนี่ยส่งคนลงสมัครก็คงต้องมีการตายเกิดขึ้น
Desktop ขีดทีสามบีไอเอช หนึ่งแอล
แต่ปรากฏการตายที่มันเกิดขึ้น
ตัวประมวลผลขอไม่บอกเพราะมันยาวเกิน
มันเกิดเพราะฝั่ง สจโต้ง
ติดตั้งแรมแล้ว
เอางี้พอ ว่าจะเลย
เพิ่งติดตั้งแรมนี่เอง แปดจุดศูนย์ศูนย์ กิกะไบต์ เจ็ดจุดแปดแปด กิกะไบต์ ใช้ได้ รหัสอุปกรณ์ของ ไม่บอก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เอ เอ
แต่ประเด็นนี้นะครับทางสจ
ปึ๊บ
หรือว่านายกฤษ